สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมไม้ใบสวยนะคะ ไม้ใบสวยเป็นเชิงอิงอาศัยนะคะ เราสามารถทำให้เขาเลื้อยเกาะกับต้นไม้นะคะ ค่ะ เพื่อให้รากดูดซึมสารอาหารจากต้นไม้ก็จะทำให้ใบใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือใส่กระถางแล้วก็เอาไปซื้อไม้ที่มี กาบมะพร้าวหุ้มอะค่ะ แล้วให้เขาเลื้อยอย่างนั้นก็ได้นะคะ เป็นฟอร์มแบบนั้นก็ได้ แต่ไม้อิงอาศัยค่อนข้างที่จะทำให้ใบเขาใหญ่โตขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาเขาลงดินอย่างเงี้ยค่ะ ไม้อิงอาศัยของเรานะคะ ก็เขาอยู่ในตระกูล Philodendron นะคะ ชื่อไทยก็คือก้ามกุ้ง เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีค่ะนะคะ มีรากอากาศลำต้นจะเป็นสีเขียวกลมนะคะ ลำต้นจะเป็นสีเขียวกลมนะคะ ค่ะ แล้วก็เหมือนจะมีขุยๆขนๆนิดๆเล็กๆตามก้านค่ะ ส่วนก้านล่างสุดของเขาจะเป็นสีน้ำตาลอมเทานะคะ อันนั้นล่างสุดนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ก้านของเขาจะเป็นหลอดนะคะ ก็มีสีเขียวอมน้ำตาลแดงนะคะ ค่ะ ส่วนใบด้านหน้าจะเว้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ปลายใบแหลมค่ะ ปลายใบเป็นเงาและมันนะคะ ใบล่างสุดจะเขียว อันนี้คือจะเขียวเข้มไปเลย แต่จะบอกว่าประมาณเกือบครึ่งปีแล้วนะ เขาจะไม่ไอ้นี่เลย ไม่เหี่ยวไม่เฉานะ อย่างดีใบก็อาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆค่ะ สีล่างสุดจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วก็จะมีร่อง จะเป็นสี เหลืองประกายอยู่ตรงเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ ค่ะ ด้านหลังจะเป็นเส้นกระดูกนูนขึ้นมานะคะ ก้านสีน้ำตาลอมแดงก็จะลาดขึ้นมาข้างบนเลยนะคะ เป็นไม้แล้วก็มีลวดลายที่ใบด้วยนะ เห็นไหมคะ เป็นลายขีดค่ะ เป็นไม้ที่สวยงามอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ มีกาบหุ้มตรงยอดนะคะ เป็นรากที่ใช้เกาะ วิธีขยายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆก็จะตัดตามข้อเงี้ยแล้วไปปลูกได้ก็ได้หลายต้นอยู่ค่ะ วิธีขยายพันธุ์นะคะ ค่ะ เป็นไม้ที่เติบโตไวนะคะ แล้วก็ใบเป็นใบเดี่ยวนะคะ เรียงเวียนสลับคล้ายรูปสามเหลี่ยมนะคะ ปลายใบแหลมติ่ง โคนคล้ายเงี่ยงใบเป็นหอกนะคะ ลักษณะแบบนี้ ขอบเว้าลึกนะคะ เห็นไหมคะ ขอบเว้าลึกค่ะ เส้นกลางในบริเวณใบหนาคล้ายแผ่นหนังเกลี้ยงนะคะ เป็นมันค่ะ แผ่นใบด้านหน้าบนเขียวนะคะ ปอกห้อมยอดนี่ ปอกหุ้มยอดนี่ก็จะเป็นสีแบบว่า แดงอมน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาคลายออกมาก็จะแตกยอดออกมานะคะ ค่ะ ก็มีดอกด้วยนะ ดอกก็เป็นช่อแบบช่อเชิงรถมีกาบนะคะ เขามีดอกด้วยนะ สายพันธุ์เนี้ย ก็เป็นสายพันธุ์ที่น่าปลูกอีกสายพันธุ์นึงค่ะ เหมาะสำหรับตกแต่งสวนมากนะคะ ตกแต่งบ้านตกแต่งสวน อาคารพาณิชย์อะไรพวกเนี้ย ชอบแสงแดดอ่อนไม่ชอบแสงแดดจัดค่ะ แค่มีลำไรลำไรก็พอบรรยากาศร่มๆเย็นๆ ก็สามารถเลี้ยงเขาได้แล้วค่ะ ก็เขามีถิ่นกำเนิดแถบอเมริกาใต้และบราซิลนะคะ ดินก็เป็นดินร่วนนะคะ น้ำไปปานกลางแล้วก็ต้องเป็นน้ำไหลผ่าน อย่าไปแช่เขานะคะ ค่ะ เพราะอันนี้เอามาตั้งแต่ต้นเท่านิ้วก้อยอะค่ะ ก็เนี่ยเอาไว้ที่ดินแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ดูแลอะไรมาก เขาก็จะเลื้อยเขาไปเองนะคะ ก็หาที่เกาะของเขาไปเองเลย ก้านเป็นหลอดนะคะ เห็นสีไหมคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ดินเป็นดินร่วนเนาะ น้ำปานกลางแสงแดดก็ต้องลำไรด้วยนะคะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดหรือตอนปักชำยอดนะคะ ประดับในอาคารสวนสวยงามมากค่ะ ใบเป็นเงาและงามงามมากนะคะ ถ้าใครไม่มีก็อยากได้ไว้ประดับสวนก็ติดต่อกลับมานะคะ ก็เบอร์ 0982946364 นะคะ อันนี้ใบเสียหายนิดนึงนะคะ อันนี้ใบยอดเขา ยอดก็จะเป็นกาบหุ้มแบบนี้นะคะ ค่ะ มีดอกนะสายพันธุ์นี้ค่ะ เห็นไหมคะ รากเขาก็จะเลื้อยไป ต้นไม้ต้องเป็นต้นไม้ที่ไม่ตายนะคะ เนื่องจากเขาจะมีน้ำหล่อเลี้ยงในลำต้นของเขาอะเราอย่าไปใช้ต้นไม้แห้งที่ตายแล้วนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ